สวัสดีค่ะ เช้าสดใส วันนี้เราไปอะไรคะ มื้อนี้เฮากลับเมือบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดู เขาบอกว่าแถวนี้มันเป็นโคราช เป็นโคราชพี่น้อง โคราชกันเองว่าซั่น โคราชกันเอง <laughs> โคราชถึงโคราชแล้วนะคะ เพื่อนๆ ใครอยู่โคราชมั่งคะ ส่งเสียงด่วน เดี๋ยวไปขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง <laughs> Let's go. มีพระ เดินทางปลอดภัยนะคะ สาธุ สาธุ เก็บภาพบรรยากาศข้างทางให้ดูนะคะ พี่น้อง พี่น้อง สรีบ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วนะคะ 7 โมงเช้าที่สดใสนะคะ โอ้ย ป่า ป่าพี่น้อง ข้างทางป่าหลายหลาย ป่าหลายหลาย ทางไปเฮือนข่อยป่าหลายหลาย ป่าหลายหลาย โอ้โห สวยสุดยอด ดอกไม้ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ เช้าเช้าหนาวหนาวพี่ มีวัดนำเด้พี่น้องมึง ว้าว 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 สวยไหม Amazing ว่าซั่น <laughs> Amazing. Let's go. พระอาทิตย์พี่น้อง สวยมาก อยากให้ชื่นชมบรรยากาศนะคะว่ามันโคตรสวยค่ะ อาหารเช้าเด้อพี่น้อง ว้าว กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ ไปปลูกต้นไม้กันที่อุดรค่ะ บ๊ายบาย